มาถึงแล้วนะครับปทุมธานีมาจากชลบุรีนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับเปียกหมดเลย เป็นกระจกนะครับแท้เบิกศูนย์นะครับสอง คู่เนาะ isuzu นะครับจะเป็นสวิตช์ควบคุมนะครับนี่เราถอดออกหมดแล้วนะถอดกระจกถอดอะไรออกหมดแล้วนะครับ นี่เป็นกระจกเดิม เดี๋ยวเราจะใส่กระจกใหม่เข้าไปแล้วก็สวิตช์ควบคุมใหม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกระจกกันเนาะ เป็นสวิตช์ควบคุมนะครับของเดิมมันจะ สวิตช์ของเดิมนะครับมันจะไม่มีปุ่มนี้นะครับ เป็นของใหม่แท้ศูนย์นะครับ บี เอส นะครับ โอเค อ่าเป็นกระจกใหม่นะครับแท้เบิกศูนย์เลยเนาะ เป็นตัวครอบ เป็นตัวครอบเป็นขาทำสีนะครับ นี่เป็นตัวกระจก ข้างไหน ข้างอ่าข้างคนขับพอดีนะครับ โอเคเรียบร้อย มีการเป็น วางไว้ แจ๋ว มันเป็นโซ่เครื่องมือไงสาว นี่ลูกค้าเสริมเป็นพับกระจกออโต้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ อันนี้ ไม่ตัดต่อสายไฟนะ เดี๋ยวเราก็มาใส่กันนะครับ ระวัง ปลั๊กตรงรุ่นนะครับนี้ อืม โอเคนี่ก็ต่อเข้านะมีคู่มือให้นะครับโอเค ติดตั้ง กล่องพับกระจกนะครับ แบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันประตูเลยนะครับ
อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดปลดล็อก กระจกกลางให้นะครับ แล้วก็ กดล็อกนะครับ กระจกพับให้อันนี้เป็นเสริมนะครับออปชั่นเสริมเนาะลูกค้าติดตั้งเพิ่ม อันนี้พื้นที่จริงทำอยู่ที่บิ๊กซีนะครับปทุมธานีเนาะเสียงค่อนข้างดังนะครับต้องขออภัยด้วยนะ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ลูกค้ารายนี้มาจากนครศรีธรรมราชครับภาคใต้เนาะแล้วก็มาทำที่ปทุมธานี นัดเจอกันที่นั่นนะครับ ร้านผมก็อยู่ชลบุรี
เรียบร้อยนะครับ กระจกสองฝั่งนะครับ แท้ศูนย์นะครับ อันนี้เบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งฟิล์มตุ่มทั้งสวิตช์นะครับ กดล็อกกระจกพับนะครับ กดปลดล็อกกระจกกลางนะครับ ประมาณนี้ครับผม ใช้ก็สอบถามมาได้นะครับ